ผมกลับมาแล้ว หลังจากที่มีเม้นต์มากมายมหาศาลบอกให้ผมฆ่ามันอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้ผมจึงตั้งใจที่จะกลับมาเอาคืนสิ่งที่มันเอาจากผมไป แม้กระทั่งที่ผมเอาผู้คนมากมายนับสิบมาฆ่ามันยังเอามันไม่ลง วันนี้ ผมเลยจะพาผู้คนมาเพียง5 คนดูซิว่า ผมกับน้องๆ จะเอาชนะมันได้หรือไม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE AUN GAME Channel นะครับวันนี้เราก็ เห็นเม้นที่มีมากมายมหาศาลเป็นร้อยกว่าเม้นนะครับในคลิป คาลิโซ่เดอะซีรีส์ ของผมนะฮะซึ่งเยอะมากนะครับผมซึ่งเราก็จะไม่ยอมแพ้ channel คนอื่นนะฮะเพราะว่าเขาฆ่าได้กันเยอะแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับทีมงานเช่นเคยนะครับวันนี้มีพี่คิวเจสันเกมเมอร์แล้วก็ออฟนะฮะแล้วก็มี channel น้องใหม่คนหนึ่งนะครับชื่อ channel ของน้องเบียร์น้องเบียร์ channel อะไรครับผมลองบอก channel สิ
ชื่อเบียร์ GG Channel ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ของเบียร์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะสำหรับทุกคนที่อยากติดตามนะครับผมมาวันนี้เราเตรียมรถมา2คันนะครับผมพร้อมที่จะกำจัดไอ้คาลิโซตัวนี้แล้ววันนี้เรามั่นใจมากว่าเราจะฆ่ามันได้นะผมเพราะว่าเรามียุทโธปกรณ์มากมายครับผมใช่หรือเปล่าวะโอเคยุทโธปกรณ์ปืน บาซูก้าปืน M14 พระเชงหมาป่าแล้วก็วันนี้เราทำงานเป็นระเบียบนะครับผมซึ่งผมจะมีผมเนี่ยเดี๋ยวอ่านเกม Channel เนี่ยผมเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นคนที่ขับรถไปแทงนะฮะแล้วก็ออฟมีหน้าที่เป็นคนซ่อมนะครับผมพี่คิวกับเบียร์นะฮะมีหน้าที่เป็นคนยิงบอสนะครับผมวันนี้เราจะเป็นระเบียบมากปะ ออฟขึ้นรถมากับพี่เลยบอสเห็นละ ทุกคนผมบอกให้เข้ามาค่อยเข้ามานะ ให้บอสมาสนใจผมก่อน โอเคเข้ามาเลยทุกคนเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอเคเบียร์อย่าเพิ่งลงนะเบียร์ โอเคเบียร์อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เบียร์ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้มันมากี่รถยิงซอมบี้ยิงซอมบี้ยิงหมดยิงหมด
ครับพี่
ยิงเร็วเร็วเร็ว ไม่ใช่ออฟพี่พูดผิด เร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ยิงพี่เพียบเลยออฟออฟ ฝั่งบ้านมันออฟ ออฟฝั่งบ้านมันออฟ ยิงซอมบี้หน่อยยิงซอมบี้หน่อยรถจะพังรถจะพัง ออฟออฟออฟอยู่ไหนออฟ ออฟออฟมาซ่อมรถออฟ ซ่อมรถเลยออฟซ่อมรถเลยพี่คิวยิงบอสเลยพี่ยิงบอสเลย ยิงเลยอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเค ตายแน่ตายแน่งานนี้ตาย ออฟซ่อมรถออฟ โอเค ตายแน่งานนี้ออฟ1,000,000% <laughs> มึงไม่รอดแน่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาตบรถซอมบี้ซอมบี้ เดี๋ยวยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย อย่าเข้าใกล้บอสนะอย่าเข้าใกล้บอสไป ตายตายตาย ตาย ตายตาย คาลิโซเดอะซีรีส์นะ ซอมบี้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  ยิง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  ตาย ตายเรียบร้อยวู้ฮู้ อะไร drop เหรอ
AW Plasma
AW AW ครับผม โอเค
AW Magnum พูดผิด
เย้ฆ่าตายแล้วเว้ยโอ้โห ฆ่าตายแล้วเว้ย พี่คิวพี่ว่าแค่นี้มันจะพอเหรอพี่
ผมได้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เอาละผมว่าแค่นี้ไม่พอเรารู้ทิศในการฆ่าคาลิโซแล้วไปเซิร์ฟ3ต่อเลยไหมขอความเห็นจากทุกคนจะไปต่อไหม
ก็ดีนะ
มางั้นไปเจอกันที่
อ๋อครับ
วิ่งไปก็ไม่
เซิร์ฟ 3งั้นไปเจอกันที่เซิร์ฟ3อ่ะมาในเซิร์ฟที่3นะครับทุกผู้ชม
เดี๋ยว
ทุกคนลงเลยลงเลยลงคอยสกัดกัน ซอมบี้ อย่าให้ซอมบี้มาตีรถ
ถ้าใครยาขาดแคลนก็บอกผมได้นะพี่ผมพอจะมียาอยู่
ต้นห้ามวิ่งไปใกล้บอสนะเดี๋ยวบอสมันจะรู้ตัว ต้นอย่าวิ่งไปใกล้บอสต้น ต้นอย่าวิ่งไปใกล้บอสต้น ฟังพี่ไหมเนี่ย เอาพี่คิวอะ ออฟซ่อมรถเดี๋ยว โอเคดีมาก เยี่ยเฉียวไอ้ต้นว่ะ ต้นออกไปต้นออกไป พี่คิวอยู่ไหน เรียบร้อย
อ๋อแต่สักที
GTA เหรอ
โอ้โห GTA
GTA อ่ะพี่ต้องผมเก็บนะ
GTA
เดี๋ยวที่ผมนะตอนเนี้ย GTA
ไปฟาร์มให้ครบคนเลยไหมพี่
โอเคเอางั้นจัดไป มาต่อกันกับตัวที่3ของเราในค่ำคืนนี้ โอเคออฟลงเลยเคลียร์ผีพี่ด้วย เอาออฟรถ เฮ้ยทุกคนมาเคลียร์ผีหน่อยทุกคน
โทษทีพี่
มาเคลียร์ผีหน่อยออฟ
ครับพี่
เคลียร์ผีออกเคลียร์ผีออกฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เคลียร์ผีหน่อยเคลียร์ผีหน่อย
อยากจะได้อีกกับบอสนะพี่ขอหรือเปล่า
เน่าเน่าเน่าพี่คิวอย่าใกล้บอสนะพี่
ว่าจะซ่อมรถไง
โอเคเรียบร้อยตาย เฮ้ย
โอ้โห SP66
โอ้โหทำไมเวลาพี่คิวเก็บมันไม่มีโยกอะ
ทำไม
ผม
พี่คิว
พี่จำครั้งนั้นได้ไหมที่ผมไปยิงบอสกับตอนหน้าพี่คิว
โอเคไป
วิ่ง
ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ตัวที่สี่แล้ว บอสอยู่ไหนวะ
บอสอยู่ข้างใน
คนเชียร์ซอมบี้ให้ด้วย ออฟลงเลย
โอ้ยซอมบี้เต็มเลย
ซอมบี้เหรอ
เคลียร์ซอมบี้เคลียร์ซอมบี้
โอ้ยกระสุนหมด
ออฟออฟรถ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 ออฟซ่อมรถก่อนพี่ดีรถ ซ่อมรถซ่อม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 เฮ้ย ซ่อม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  โอเคยิงบอสเลยยิงบอสเลย เฮ้ย
จะตาย อุ้ย พี่ อุ้ยพี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นได้ไง พี่รถระเบิดพี่
เอาไงพี่ไม่นะพี่อาร์
เฮ้ยซอมบี้บั๊กเหรอซอมบี้ไม่เป็นนี่เหรอ มันเคลื่อนไหว
อย่าใกล้บอสจนเกินไป
ซอมบี้จมดิน
ซอมบี้ฝั่งนี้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 เร็วเร็วซอมบี้มาตีรถรถพี่เด้รถพี่เด้บอส โอเคโอเค
เรียบร้อย
บอสบอส เลยเอามันเอามัน
เรียบร้อยพี่อะไรตกอะไรตก
เยสอาวันเยสอาวัน
เยสอาเหรอ
เยสอาวันอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวพี่ขอเอ้าใครเก็บ ใครเก็บใครเก็บ
ผมเก็บพี่ผมขอโทษลืมตัว
วางไว้ของออฟของออฟ
ไปเก็บทำไม
นี่ฮะนี่ฮะ
อุ้ยคน
โอ้โหดีเอสอาวัน ทำไมพี่เขาโชคดีอย่างเงี้ย
คิวอีชา
ไอ้บอสมัน drop อะไรให้อ่ะ
มันแกเลยอะมันไม่ได้ของมากไง
โอเคทุกคนไปเซิร์ฟ6
ตบแม่ง
ไป ออฟลงจัดการเคลียร์ผี
เคลียร์ผีเคลียร์ผี
พี่ยิงผีนี่พอดีผมเหลือแค่ไอ้นี่ละไม้อะพอดีกระสุนหมด
ถ้ายิงจนบอสมัน stun บอสมันจะยืนไม่เข้า ยิงจนบอสมันหงายนะ เลือดลดลดเลยจนบอสมันหงาย บอสเน่าบอสทำอะไรไม่ได้ครับผม
มอสคาลิปโซกลายเป็นตัวกากไปเลยอะ
ได้อะไรได้อะไรอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บดูก่อนดูก่อน
ได้อะไรได้อะไรได้
ดับเลย
ดับอะไร
อ๋อ
DTA
ดี
ครับ
เย
DTA เอาเลยเบียร์เบียร์เอาเลย
้
นึกว่าดอกทาน
แหม
เออถ้าพี่อ่านครับช่วยบอกสาระเรื่องหนึ่งได้ไหมพี่
สาระเรื่องอะไรครับผม
เออไอเจ้าคาลิปโซเนี่ยมันกลายพันธุ์มาจากเผ่าพันธุ์อะไรครับ
แหมสงสัยจะบอกยังไงดีวะเนี่ยเนื้อหาก็ไม่มีไม่เหมือน Left 4 Dead ด้วย
เออพี่เอามั่วๆก็ได้ฮะเอามั่วๆก็ได้
โอ้มั่วๆก็ได้นะคาลิกโซเนี่ยสงสัยจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเผ่ามายันในยุคอดีตเกิดจากการติดเชื้อที่หัวไหล่แล้วก็ช่องท้อง ทำให้เกิด ลูกตาโตๆโผล่ออกมาพร้อมกับอาวุธที่เสื่อมทอดกันมาในยุคบรรพกาลเป็นอาวุธของมอสชีเนียนที่ตกทอดกันมาจากของหลายสมัย เอาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> คุณจะพูดยังไงดี เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเราก็มายิงบอสคาลิโซนะฮะโอ้โหแบบหลังจากที่ทุกคนแบบยังไงอะเม้นบอกวิธีนู่นวิธีนี้มาเยอะแยะมากมายวันนี้นะเราก็เลยจัดการฆ่าไป5ตัวได้สไนคนละกระบอกนะครับผมซึ่งบอกแรกผมได้ AW นะครับ AW บอกที่2เป็น DTA บอกที่3เป็น SP66 ที่ซ่อมไม่ได้นะของพี่คิวนะที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผม
มีคนร้องไห้
พี่คิวครับทำใจเถอะ
แล้วก็บอกที่4นะฮะเป็นพระเอกของงานนี้คือ DSR1 นะครับออฟก็ได้ไปนะแล้วก็บอกสุดท้ายเป็น DTA เหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทะลุ100ไลค์เลยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยสำหรับผู้ติดตามคนใหม่ที่เข้ามาดูนะครับผมก็จะมีคลิปลงทุกวันนะฮะอาจจะไม่ใช่คลิปของ Infestation อาจจะมีคลิปของเกมอื่นด้วยก็ อย่างน้อยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า